ดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันกับเกมเศรษฐีและอยู่กันกับมะนาวอีกเช่นอีกเหมือนเดิมนะคะ เรียกไหม
แล้วก็มีโซดาอีกคนนะคะ
ค่ะแล้วก็มีโซดาอีกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิว เกมเศรษฐีนะคะ เป็นกับอีเวนต์ใหม่ อีเวนต์อะไรเอ่ย ไม่รู้สิ เดี๋ยวไปดูก่อน
อีเวนต์อะไร
เป็นอีเวนต์ ตั๋วทองด่วนพิเศษค่ะ มัน ที่ท่องเที่ยวทันไม่ต้องรอนะคะ มันบอกว่าตั๋วทองด่วนพิเศษเอสเมื่ออัปเกรดหนึ่งเลเวลสูงสุดโอกาส 29%เมื่อตกยางเที่ยวรอบโลกสามารถเดินทางได้ทันทีไม่ต้องรอหนึ่งตา ได้จากอีเวนต์แลกเปลี่ยนจี้ตัวเลข ตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียม และตั๋วสุ่มจี้เครื่องราง A ขึ้นไป คะแนน lucky 10 แต้ม
กูว่าฟังไม่ทัน
การรวมจี้เครื่องราง S ทองด่วนพิเศษ เมื่ออัปเกรดถึงเลเวลสูงสุด โอกาส 35%เมื่อตกยางเที่ยวรอบโลก สามารถเดินทางได้ทันทีไม่ต้องรอหนึ่งตา ก็ประมาณนี้อะค่ะ นี่แหละ ก็วันนี้เราก็ จะให้มาดูนะคะ ที่สะสมเอาไว้ ก็จะเป็น คือจะเอา S บวกแต่กูสุ่ม สองสองสี่รอบ กูได้แค่นี้ กูได้0กับ4 0กับ4นี่คือ แบบแม่งว่ะ กวนตีน <laughs> ถ้างั้นเราทำอะไรดีล่ะวันนี้ รวมการเล่นกันไหม อุ้ยเสียดายยุนอา เอาไปเถอะไม่เป็นไรหรอก เอสเรามีเยอะเดี๋ยวค่อยอัพใหม่ แต่ขี้เกียจอัพ ไม่เป็นไรอลิสเรามีตั้ง3ใบ รวมสดามาดูรวมเร็ว จะรวมยุนอากับไวอลิส
แล้วแต่
วิขอให้ได้อะไรดีๆเถอะ จะกดติดปะวะกูเสียดายยุนอาเมื่อไหร่หาใหม่ได้ <laughs> นาน่าเอามาทำซากอะไร
เอามาทำซากนะ
<laughs> ตกลงเว้ย <laughs> โอ้โหเน้นนาน่าแต่ก่อนความฝันเลยนะแน่ที่อยากจะได้ แต่ตอนนี้เหรอ กูไม่อยากได้ อุ้ยมีนาน่าครั้งแรกเลยนะเนี่ย อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารัก อุ้ยน่ารักมากมายก่ายกอง จีจี โอ้โหย ถ้าขอบคุณค่ะทางนั้นขอจบการรีวิวเกมเศรษฐีเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็อย่าลืม ก
กด subscribe ด้วย
ดไลค์กดแชร์
และกด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะคะเป็น
ของโซดาคือ
โซซาซาเกมเมอร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจแฟนเพจของเราด้วยนะคะโซนาวเกมเมอร์นะคะ
เป็น
ฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ